สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะทุกวันศุกร์เรามาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนวัดบ้านฉางของเรานะคะ นำเสนอโดยคุณครูกาญจนสุดา นางามนะคะ มาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะเสนอเนื้อเรื่องอะไร เด็กๆมาดูเลยค่ะ ต่อด้วยเรื่องความสำคัญของปฏิทินกันนะคะ ค่ะเด็กๆอาจจะคุ้นเคยกับปฏิทินมาแล้วนะคะแล้วมาดูว่ามีความสำคัญกันอย่างไร นะคะหนึ่ง ปฏิทินนะบอกความสำคัญของวันสองปฏิทินใช้ช่วยเตือนความจำของเรา นะมาดูต่อไป บอกความสำคัญของวันอย่างเช่นวันที่สิบสามเมษายนเป็นวันสงกรานต์ นะคะกิจกรรมในวันสงกรานต์ก็อย่างเช่นนะคะ สรงน้ำพระ รดน้ำสาดน้ำกันนะ อ่ะมาดูต่ออีกวันหนึ่งคือวันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี คือวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ คนไทยทุกคนต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเพื่อรักษาภาษาไทยให้คงอยู่คู่คนไทยตลอดไปนะคะ เด็กๆมารู้จักกับคุณพ่อขุนรามคำแหงของเรานะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นราชบิดาแห่งอักษรไทยนะคะเด็กๆปฏิทินช่วยเตือนความจำวันต่อไปก็คือวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ นะคะกิจกรรมในวันขึ้นปีใหม่ก็อย่างเช่น ทำบุญตักบาตรนะและก็ไหว้พระสวดมนต์ สวดมนต์ข้ามปีเด็กๆเคยไปไหมคะ ส่งความสุขด้วยการแลกเปลี่ยนของขวัญนะและก็ มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเนื่องในวันขึ้นปีใหม่กันนะคะ อ่ะมาพอมาถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนไปโรงเรียนวันแรก นะคะเด็กๆจำได้ไหมที่ผ่านมาวันที่สิบสี่มิถุนายน เรามาโรงเรียนวันแรกนะคะ ใส่แมสสวมหน้ากากอนามัย ผ่านจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าอาคารเรียนนะคะ มาดูปฏิทินเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่า มีความสำคัญอย่างไรมีวันสำคัญอย่างไร และเราสามารถที่จะบันทึกกิจกรรม ที่เราได้ทำไว้หรือจะทำในวันข้างหน้าเราจะบันทึกกันอย่างไรมาดูกันนะคะ อ่าอย่างเช่น บันทึกไว้ตรงวันศุกร์ที่สองนะคะว่าส่งการบ้าน อ่า ส่งการบ้านอีกแล้วค่ะ เราจะส่งการบ้านกันทุกวันศุกร์เพื่อเพื่อกันลืมนะคะเด็กๆต้องบันทึกไว้แบบนี้นะคะ วันเสาร์มีเรียนชดเชย เด็กๆก็บันทึกไว้ทุกวันเสาร์เราเรียนชดเชยกัน ต่อมาวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปด ปกตินะคะจะเป็นวันหยุดวันหยุดชดเชยบ้างแต่ว่าเรามีเรียนปกติกันนะคะทั้งสามวันเลยเราก็เขียนบันทึกไว้เพื่อกันลืมนะคะ พอมาวันที่สิบเอ็ดนะคะวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด บันทึกไว้ว่าวันเกิดคุณพ่อนะคะ จะได้ไม่ลืมว่าวันที่สิบเอ็ดนั่นเป็นวันเกิดของคุณพ่อนะคะ ต่อมานะเด็กๆเห็นไหมคะวันที่ เท่าไหร่บ้างอย่างเช่นวันที่สองนะคะจะมีรูปพระพุทธรูปก็คือ เป็นวันพระนะคะ วันที่ยี่สิบสี่อาเป็นวันอาสาฬหบูชา นะคะวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันเข้าพรรษานะคะ ต่อมาวันที่ยี่สิบแปด เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบนะคะ อันนี้คือวันสำคัญภายในเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีนี้นะคะ เด็กๆชมคลิปของคุณครูจบแล้วนะคะการบ้านวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนบันทึกกิจกรรมสำคัญ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ว่า เด็กๆมีกิจกรรมอะไรบ้างบันทึกให้คุณครูดูนะคะ ดูตัวอย่างนะคุณครูได้ทำตัวอย่างไว้ให้ดูก็คือวัน กิจกรรมที่หนึ่งส่งการบ้านทุกวันศุกร์กิจกรรมที่สอง วันเสาร์มีเรียนชดเชย แล้ววันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเรียนชดเชยนะคะ แล้วก็บันทึกไว้ว่าวันอาสาฬหบูชาไปเวียนเทียนอ่ะแล้วก็พอมาวันเข้าพรรษาไปถวายเทียนที่วัด ส่วนวันที่สิบเอ็ดเป็นวันเกิดคุณพ่อนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ อ่าแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะเด็กๆ